คูชิซาเกะอนนะ ผีสาวปากฉีก เรื่องเล่าเกี่ยวกับสาวปากฉีกผู้นี้ เล่ากันว่า ในอดีตเธอผู้นี้เป็นถึงภรรยาของซามูไรที่มีชื่อเสียง แต่ด้วยหน้าตาที่สะสวย จึงทำให้สามีของเธอหวาดระแวงกลัวว่าเธอจะไปมีชู้ จึงใช้ดาบซามูไรตัดไปที่ปากของเธอยาวไปจนถึงใบหู เธอจึงต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความอับอาย เมื่อตายไป จึงเกิดเป็นวิญญาณพยาบาทที่มีพฤติกรรมอันน่ากลัว ผีสาวปากฉีกนั้น มักจะใส่ผ้าปิดปากและชุดคลุมยาว ในมือจะถือกรรไกรอยู่เสมอ มักจะชอบยืนตามหัวมุมถนน คอยถามผู้คนว่า ฉันสวยไหม ซึ่งถ้าคนที่ผ่านมาตอบว่าสวยหรือไม่สวย สาวปากฉีกก็จะเปิดผ้าปิดปากออก แล้วถามซ้ำอีกทีว่า ฉันสวยไหม หากตอบว่าสวย ก็จะถูกตัดปาก แต่ถ้าหากตอบว่าไม่สวย ก็จะโดนฆ่า ครั้นถ้าจะวิ่งหนี ก็จะถูกสาวปากฉีกวิ่งตามด้วยความรวดเร็ว วิธีเดียวที่จะรอดจากสาวปากฉีกได้ คือต้องตอบไปว่า ดูธรรมดา ไม่ได้สวย แล้วก็ไม่ได้ขี้เหร่ จึงจะสามารถรอดมาได้ เรื่องเล่าของคนที่เคยพบเจอกับสาวปากฉีก เรื่องมีอยู่ว่า ได้มีการประกาศจากหลายๆโรงเรียน ว่ามีคนแต่งตัวเหมือนกับสาวปากฉีกลักพาตัวเด็กๆไป ทำให้ผู้ปกครองพากันหวาดหวั่น จึงมารับลูกๆที่โรงเรียน แต่ในขณะเดียวกัน ก็ยังมีเด็กประถมหกอยู่สามคน เป็นชายสองคน หญิงหนึ่ง เดินทางกลับบ้านเองเพราะผู้ปกครองไม่ว่างมารับ ในขณะที่เดินผ่านหัวมุมถนน ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ ผู้หญิงคนนั้นใส่เสื้อคลุมยาวทั้งตัว มีผ้าคาดอยู่ที่ปาก มือข้างขวาถือกรรไกร แม้ว่าในประกาศเตือนจะบอกว่าคนที่แต่งตัวเช่นนี้ คือพวกลักพาตัวเด็ก แต่ในความคิดของเด็กทั้งสาม นี่คือสาวปากฉีกแน่นอน ผู้หญิงคนนั้นพุ่งตัวเข้าหาพวกเด็กๆด้วยความรวดเร็ว และได้คว้าแขนเด็กชายคนหนึ่งเอาไว้ ส่วนเพื่อนๆอีกสองคนก็รีบวิ่งหนีไปด้วยความหวาดกลัว เด็กที่โดนจับพยายามดิ้น แต่ก็สู้แรงของหญิงสาวไม่ได้ ผู้หญิงคนนั้นเอ่ยคำหนึ่งออกมาว่า ฉันสวยไหม เด็กไม่ตอบ เอาแต่ร้องไห้และดิ้นต่อไป หญิงสาวจึงใช้มือข้างที่ถือกรรไกรเปิดผ้าปิดปากออกและถามซ้ำ ฉันสวยไหม เด็กเงยหน้าขึ้นมองก็ต้องร้องไห้หนักกว่าเดิม เพราะปากของหญิงตรงหน้าฉีกจนเห็นฟันข้างในทุกซี่ ทันใดนั้นเอง เสียงชายคนหนึ่งก็ดังขึ้น ทำอะไรวะ ปล่อยเด็กเดี๋ยวนี้ หญิงคนนั้นได้ยินก็รีบหันไปทางชายต้นเสียง ชายหนุ่มผงะเล็กน้อย เพราะใบหน้าที่เห็นช่างน่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกิน ไม่คิดว่าผู้หญิงที่เด็กน้อยบอกจะเป็นผีสาวปากฉีกจริงๆ ด้วยความหวาดกลัว เขาจึงรีบวิ่งหนีไปทันที ทิ้งให้เพื่อนของเด็กชายที่แอบอยู่อีกมุมถนน มองตามด้วยความผิดหวัง ก่อนที่จะหันไปมองเพื่อนที่ถูกผีจับตัวได้ แต่เพียงแค่พริบตาเดียว เพื่อนของเขาและผีสาวคนนั้นก็ได้หายตัวไปแล้ว